รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการทำงานทำเงินกันแล้วนะครับ พบกันเป็นประจำครับทุกคืนวันจันทร์เที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับทางททบห้าครับรายการของเราในวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมากันแถวย่านสะพานพระรามห้านะครับเพื่อมาพบกับธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวครับแต่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมรับประกันว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่ครับเพราะที่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวพิบูลหนึ่งห้าโคตรเครื่องนั่นเองครับก๋วยเตี๋ยวที่นี่จะโคตรเครื่องยังไงเราไปพบกับเรื่องราวของคุณอรวรรณทองประเทืองผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวพิบูลหนึ่งห้าโคตรเครื่องกันเลยครับ คุณผู้ชมครับรายการทำงานทำเงินของเราในวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาแถวสะพานพระรามห้านะครับแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านพิบูลหนึ่งห้าโคตรเครื่องนะครับแล้วผมอยู่กับคุณเอครับอรวรรณทองประเทืองนะครับคุณเอสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ คุณเอครับก่อนที่จะมาทำร้านพิบูลหนึ่งห้านี่ทำอะไรมาก่อนนะครับ
ก็แต่ก่อนก็จะทำเป็น ทำเป็นพนักงาน
ครับ
พนักงานทำงานใช่บริษัททั่วไปธรรมดา
เป็นพนักงานบริษัทอะไรเงี้ยนะฮะ อืม
แล้วทีนี้เราก็เลยเริ่มมาทำเป็นกิจการของ
ฮะ
ของทางครอบครัว
ครับ
ก็คือมาเริ่มทำเป็นก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
ลองทำก๋วยเตี๋ยวกันเลย
ใช่
แต่ก่อนหน้านั้นนี่อยู่แถวริมแม่น้ำนี้ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ แต่ก่อนก็คือจะอยู่ ร้านจะมีที่ประชาสงเคราะห์
อ๋ออยู่นู่นเลย
ค่ะใช่ แล้วเราก็ย้ายมาทางนี้
แล้วตอนนั้นอยู่ตรงนู้นขายดีไหมครับ
ก็โอเคค่ะ
อื
ดี เพราะว่าเราก็เริ่มทำเป็นก๋วยเตี๋ยวมาเรื่อย
ม ฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรแบบไหนยศเย็นตาโฟ
ๆ ของเราจะเป็นต้มยำ ต้มยำโบราณค่ะ
ครับ
ต้มยำที่เราจะใส่กุ้งแห้งอะค่ะ
ฮะ
ต้มยำกุ้งแห้ง ต้มยำโบราณทางภาคกลาง แล้วก็เอามาเป็นต้มยำไข่ด้วย
อืม
แล้วก็เป็นสุโขทัย
อืม
คือรวม ๆ กันน่ะค่ะ
มิกมิกกัน
คือใช่ เพราะว่าทาง ทางเราเนี่ย เราจะเป็นคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
อ๋อ
เราก็ไปทานร้านนู้นร้านนี้ ก็คือไป
อ๋อก็เราตะตะเวนชิมก่อน่
ใช เราก็เลยมาลอง มาให้มันดูเข้ากับทางร้านเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะมารวม
ฮะ
ๆ ทำดู
อืมก็ mix ทำให้มันเป็นสูตรของตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ชื่อพิบูลหนึ่งห้านี้มาจากอะไรครับ
ชื่อพิบูล หนึ่งห้า มาจากซอยพิบูลสงคราม สิบห้า ค่ะ
ตรงนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะที่เราอยู่ตรงนี้
อ๋อเอาแล้วที่เดิมนี่ที่ประชาสงเคราะห์นั่นชื่อประชาสงเคราะห์หนึ่งแปด
ประชาสงเคราะห์ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ <chuckles>
แล้วชื่อตอนนั้นชื่ออะไรใช้ชื่ออะไรครับ
อืม ตอนนั้นเราใช้เป็น เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวโบราณค่ะหรือว่าโคตรเครื่อง
ก๋วยเตี๋ยวโบราณธรรมดา
ใช่
อ๋อแต่โคตรแต่โคตรเครื่องนี่ต้องตามติดมา
โคตรเครื่องใช่ ตามติด
อืมแต่พอมาอยู่ตรงนี้นี่ตอนแรกผมยังงงอยู่ว่าพอขับรถเข้ามานะคุณผู้ชมในซอยพิบูลหนึ่งห้าเนี่ยนะ เป็นบ้านคนนะเหมือนแบบไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออแต่พอเข้ามาโอ้โหคนเต็ม
<chuckles> ใช่ค่ะ
นะฮะลูกค้ามาจากไหน
อ หนึ่ง ก็คือลูกค้า ตามจาก ตามเรามา
ครับ
จากที่ประชาสงเคราะห์
ครับ
ค่ะ แล้วก็มา มาด้วยทางเฟซบุ๊ก
อืม
แล้วก็ปากต่อปากค่ะ ปากต่อปากนี่คือจะสำคัญมาก
อืม อืมแต่ก็ตามมาจากประชาสงเคราะห์นู่นเลย
ใช่
แต่ตรงในจุดในจุดจุดนี้ก็คนที่อยู่ละแวกนี้ก็จะพอรู้จักกันแล้วปากต่อปากกันมาไป
ใช่ค่ะ ก็คือลูกค้าก็จะมา
เออ
เข้ามาทานกัน แล้วก็จะมาบอกกันต่อไปเรื่อย ๆ อย่าง
อืม
แถวนี้ก็จะเป็นพวกบริษัท
ครับ
ข้าราชการ
ครับ
เอ่อ ตามกระทรวง ตามอะไรพวกเนี้ยค่ะ เขาก็จะมาทาน
อืม
แล้วเขาก็จะบอกต่อกันไปเรื่อย
อืม
ๆ
อืม แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่ตรงตรงเนี้ยครับ
ตรงนี้ด้วย
เป็นที่ของตัวเองหรือว่า
เอ่อ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อ๋อ
ใช่ ก็คือเราก็บรรยากาศ บรรยากาศให้
อ๋อ
แล้วก็เราพอดีจังหวะดีที่เราได้ที่ตรงนี้โดยบังเอิญ <chuckles> ค่ะ
อ๋อเพราะพูดถึงว่าตอนเย็นเราก็ยังขายได้อีก
ใช่ค่ะ
เพราะวิวแบบโอ้โฮคุณผู้ชม
เพราะตอนเย็น ตอนเย็นเราก็ขายอาหารก็คือขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ครับ
ถึง สามทุ่ม
อา
ใช่ เราก็ตียาวเลยใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ยาวเลยตียาว
แล้วก็จะมีเป็นพวกอาหารแบบอย่างอื่นใช่ค่ะใช่
กับแกล้มอะไรมีไหมครับ
มี
โอ้คุณผู้ชมครับ การชิมร้านก๋วยเตี๋ยวที่หาวิวแบบนี้นี่หาค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารกันเสียเยอะเนาะแต่ว่าพอมากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วอีกอย่างเป็นก๋วยเตี๋ยวโคตรเครื่องทำไมถึงชื่อว่าโคตรเครื่อง
โคตรที่แปลว่าใหญ่
ครับ
เยอะ
ใหญ่เยอะ
มาก ใช่ ก็คือคำแปลออกมาก็คือโคตร โคตร ก็คือเยอะ ใหญ่
อืม
ของเรา เราก็จะทำเป็นโคตร ก็คือจะเป็นชาม
โคตร
ของเรา
โคตรสุดๆเลยเนี่ยกี่บาท
โคตรของเรา โคตรใหญ่สุดของทางร้านก็คือโคตรสะใจ
อืม โคตรสะใจเลย
จะเป็นแปดร้อย บาท
แปดร้อยบาท
ใช่ค่ะ
แต่แปดร้อยบาทนี่โอ้โฮกินได้กี่คนครับ
อันนี้จะประมาณ หก ท่านขึ้นไป
ไม่เป็นกะละมังเลยเหรอครับ
<chuckles> อ่างบัว อ่างบัว <chuckles>
<laughs> เหมือนแบบถาดแบบเออถ้วยใหญ่ๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือกินกันได้ประมาณหกถึงแปดคนเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวเราไปให้คุณเอทำให้ดูดีกว่าครับแล้วจะรู้ว่าโคตรสะใจนี้สะใจจริงๆครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าครับ
ใช่